วัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้บ่าวน้ำมนต์ขอพูดภาษากลางเลยนะครับ แต่ก็พูดไปพูดมาเดี๋ยวอาจจะมีแค่แรดเรา ผมอยู่กับพี่ใหญ่108นะครับ พี่ใหญ่ผมทีมงาน วันนี้คำมอดไม่ได้มาก็มาไถนาให้ลุงในหมู่บ้านนี่แหละครับ ก็ กลัวไม่ถูกใจแกนะครับ ให้แกไถอันเองเลย นะครับ เจ้าของนาไถเองครับ สวยไม่สวยโทษคนขับรถไถไม่ได้ครับ เพราะว่าแกไถเอง นี่ ไถนิ่มๆครับ เกียร์ไฮ3ก็วิ่งคันนานะครับ บ่าวน้ำมนต์ สอนแกวิ่งคันนามา ทำให้ดูคันแรกแล้วก็ มาคันที่สองก็ให้แกทำเองนะครับ เดี๋ยวไปดูฝีมือแกนะครับ ว่าจะสวยไหม ใช้ได้นะครับ ฝีมือแกวิ่งเองนะครับ ก็เป็นงาน ไถรับจ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับจ้าง ทั่วไปหรอกครับ รับแต่ พวกตัวเอง รับแต่ญาตินะครับ ตอนนี้ก็คำมอดก็ ไปปั่นนาให้ลุงอีกแปลงหนึ่งอยู่ ก็เลยไม่ได้มาด้วยกันนะครับ ตัวผมมาคนเดียว เพิ่นได้เล่นของใหญ่ก็สิถือใจเพิ่นเนาะ เห็นวันก่อนมาไถให้แกนะครับ แก ด้อมๆมองๆอยู่ วันนี้มีโอกาสก็เลย ให้แกจัดเอง สงสัยจะถูกใจนะครับ ได้เล่นของใหญ่ ยังไม่คล่องนะครับ ยังไม่คล่อง เนี่ยครับ จะได้ไม่ต้องพูดว่ารถไถไถสวยไม่สวยนะครับ นี่แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ครับ เจ้าของนาไถเองซะเลย ง่ายดี ดินไถง่ายนะครับ ดินทราย ฝนตกใส่พอดีครับ2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยโหยังแก่นยังแข็งเลยครับ นั่นเห็นไหมพูดไทยแล้วแค่เลียดลาวอีกแล้ว แก่นเป็นวะ มาอัดเข้ามาลุงอัดเข้ามา ไถเกียร์3รอบ 1,500นะครับ ให้3เต่า แต่ก่อนแกเคยขับรถไถนะครับแกก็มีประสบการณ์อยู่บ้าง หลายปีนะครับ เจอคอมเมนต์ใน TikTok บ้างแล้วก็ ในช่อง YouTube บ้างนะครับก็เขาถามกันมาว่า เปลืองน้ำมันไหม วันหนึ่งใช้น้ำมันประมาณเท่าไหร่คือผมจะว่าบอกเลยว่าน้ำมันไม่เกินวันละ 1,500นะครับ จะเปลืองไม่เปลืองก็ขึ้นอยู่กับหน้างานครับ ถ้าไถไร่เนี่ยก็ไม่เปลืองเท่าไถนาเพราะว่าไถนาต้องรายละเอียดเยอะ ที่จริงไถเกียร์ไฮ4ได้นะครับแต่ไฮ4นี่ เปลืองน้ำมันไถได้เหมือนกันครับไถได้ไถนิ่มไถเร็ว แต่เปลืองน้ำมัน ผมว่าเกียร์ไฮ3เนี่ยพอดีสำหรับตัวผมนะครับ แต่สำหรับท่านอื่นที่ชอบแรงๆเขาก็ คงจะไถกันเกียร์4แต่ตัวผมว่าเหมาะสมที่เกียร์ไฮ3เต่าเนี่ยแหละครับ ประหยัดสุดละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ